11 12 3 4 5 6 7 8 9 10.
20ว้าว เดินเล่นเหมือนกันมีกี่คนนับดูสิ สนุกไหมครับ สนุกครับ อะไรนะ น้องปุณไล่ยุงไล่ยุงด้วยครับ ยุงเยอะ โอ้โห โอ้โห ระวังด้วยนะ ดูทางด้วยเด็กอ่ะ ดูทางด้วย รอน้าเต้นด้วยหน่อยครับ รอด้วยหน่อยครับ โอเค ต้นไม้ต้นใหญ่ไหม ขอบคุณครับ เสียงน้ำไหลไงลูก ข้าว รอนาเต้นด้วยหน่อย รอด้วยหน่อยครับ รอด้วยหน่อยครับ รอด้วยหน่อยครับ
รอด้วย
โอเค
โอเค
ไปได้ เราจะไปไหนกันครับ
ไปเที่ยวสวนสัตว์กัน
ไปเที่ยวสวนสัตว์ มีสัตว์อะไรบ้าง มีนกจิ๊บจิ๊บไหมครับ
เสือ
โอ้ในนั้นมีเสือ ว้ายกลัวจัง กลัวไหม มีอะไรนะ
มีงู
มีงู
มีจระเข้กับน้อง
มีจระเข้ค่ะน้องปุณด้วย ไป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 
ย่าอยู่ย่าปานุย
อะไรอยู่ในนั้น อะไรอยู่ในนั้น
เที่ยวอยู่ในนั้น
ใครว่า
เที่ยว
อุ้ยเสียงอะไร เสียงอะไร เสียงลิ้นจี่เหรอ เดินดูทางด้วยลูก ขอบคุณครับ
ไม่ไม้หล่น
ใบไม้สีอะไร
เขียว
สีเขียวครับ อุ้ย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 บาดมือ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับเจ็บไหม ระวังจะบาดมือตัวเองอ่ะลูก ข้างบนมีอะไรครับ ใครว่า
เทวดา เลย
ก็นั่นน่ะสิใครว่า
โดดโดดไม่เห็นโดดเลย
ใครจอด
เย้ปะดา เย้ปะดาเลย
ไล่ยุงด้วยครับ จะไปไหน
เอาดอกไม้
ขอบคุณครับ
มาแล้วกันด้วย นี่ก็ เล่น เอ๊ะ ขโมยกัน
ชกมวยกัน
แต่ต้นเที่ยวย้อนค่ะ
นะเจนเที่ยวสวนสัตว์ไปน้องปุณพาชมเลยสวนสัตว์มีอะไรบ้าง
อยากดูพระดูพระ
อยู่ไหนอยู่ไหน
ดูพระ ดูนู่น
เดินไปพาชมเลยครับ เดินเอาเดินเอา รอด้วยครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เสียงอะไร พี่ตุ่นเป็นอะไร พอพอไม่ไปใกล้เขา พี่ตุ่นเล่นไงลูก ใช่พี่ตุ่นเล่น
เล่นได้
พี่ตุ่นเล่นกับย่าไม่ไปเล่นกับเขาหรอก ไปเราจะไปไหนอีก
นกเหรอ
มีนกด้วยโอ้โหนกจิบจิบอยู่ข้างบนเต็มเลย ไกลเกินไปแล้วนะจะกลับแล้วนะ
ว่า อยากไปทางนั้นอยากไป
ไม่ไปนะต้นกลัว
มันก็กลัวเหมือนกัน
ไปกลับกันเถอะ นำทางกลับกันเถอะเอาไหมเอาขนมไหม
เอาขนม
นะครับ ไปเดินกลับกันเถอะ อือหือ ระวังสิครับไปแล้วนะ
หนึ่งสองสาม
สงสารใคร
น้องสาวนะต้น
ใช่ไหม ต้องสงสารนะเติ้ลนะนะเติ้ลแก่แล้วน้องปุ้นยังเด็กอยู่น้องปุ้นเดินได้เยอะเนี่ย สงสารนะเติ้ลแล้วต้องทำยังไง หืม ใคร ใคร ใครใคร ไม่ใช่ไม่ใช่รถเรา ใครใคร ระวังระวัง ระวังครับ <laughs> เอาตอบยายน้องบุญไปไหนมา
เที่ยว
เอ้ย ไปอยู่แล้ว เหนื่อยไหม
อร่อย
อร่อย <laughs> ถามว่าเหนื่อยไหมแล้วทำไมต้องตอบว่าอร่อย
เอาอีก
เอาอีกครับพูดเพราะๆครับ
เอาอีก ครับ
ชน มา
ยังอยู่ ยังอยู่
ให้ยาเล็กไปก่อน ให้ยาเล็กไปก่อน <laughs> ไม่ครับ <laughs> ไม่ครับไม่ครับไปเดิน รอนะเติ้ลด้วยหน่อยครับ
เดินเล่นน้องนอนเล่น
น้องปุณเดินเล่น เหนื่อยยัง
ว้า
โอ้เย็นจัง กางแขนออกรับลม
กลางคืนมุดใด
กางแขนขึ้นและลง ชูมือตรงหมุนไปรอบตัว วันนี้ได้เพลงอะไรบ้างไปโรงเรียนมาเก่งมาก โอ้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  ต้นเดินตามน้องปุณเหนื่อยแล้วเหนื่อยมาก ช่วยด้วย ช่วยด้วย
โอเค
โอเคขอบคุณครับ เหนื่อยไหมเด็กอ่ะ
ไม่หยุด
ไม่เหนื่อยหรอกโอ้เด็กเก่งจัง
ทุ่งนา
ทุ่งนาครับ
ทุ่งนาน้องมันเนี่ย
ไหนทุ่งนาน้องปุณน่ะพาชมหน่อยบ้านน้อยอยู่ตรงไหน ทุ่งนาตรงนี้
ทุ่งนาดิน
ทุ่งนาลิ้นจี่ด้วย
ทุ่งนาที่อยู่ด้วย
ทุ่งนาพี่ตุ่นด้วย
ว้า ใจของแกเติ้ล
อะไรนะ
ใจของแกเติ้ล
ทำไมถึงจะไม่ใช่ของนาเติ้ล เอาเป็นเด็กชายของนาเติ้ล เด็กชายคนนี้เขาเป็นของนาเติ้ลนะเขาชื่อเด็กชายอะไรครับ
ใจเราว่าจะบอกอยู่เล่นน้องคุณ วัดอยู่ท่าบ้อง
เก่งจังเลย โอ้ยเด็กชายครับขอบคุณครับ แล้วเราจะไปไหนกัน เราจะ
ดูแค่ เอาดอกน้ำ
ไปดูจระเข้ตกน้ำ เราเดินเข้าไปไม่ได้ ใช่ มันจะคันมากถ้าเราเดินเข้าไป
คุณกลัว
เอาเราพาไปชมบ้านหลังน้อยของเราสิ
เล่นได้ด้วย
เดินด้วยไปสิบ้านหลังน้อยเราอยู่ตรงไหนครับ
ฟ้าฟ้า
เอามีป๊าป๊าด้วย
สีฟ้าสีฟ้า
อะไรสีฟ้า
สีฟ้าสีฟ้าไป สีฟ้าลง สีฟ้าไปโรงเรียน
อะไรนะ ใครไปโรงเรียน ใครไปโรงเรียนนะ
ครูไปโรงเรียน
หืม
ครูไปโรงเรียน
ใคร
สีฟ้า
พี่บ้าอยู่ไหน
สีฟ้าอยู่โรงเรียน
ใครล่ะ รอด้วย รอด้วยหน่อย รอด้วยหน่อยครับ รอด้วยหน่อยครับ ช่วยหน่อย ขอบคุณครับ แล้วจะไปไหน จะไปไหน ไปกัน
ไปเอาปืนสีฟ้ากัน
ไปเอาปืนสีฟ้ากันปืนสีฟ้าอยู่ตรงไหนครับ
อยู่ตรงนี้
ว้าว ไม่แย่งกันครับน้องปูนเอาเล่นเลยน้องปูนเอามาเล่นเลย ครับเอาวางไว้ที่เดิมมาลูกวางไว้ที่เดิมกระป๋องวางไว้ที่เดิมครับ
ว้าว
เอากระป๋องวางไว้ที่เดิมครับ กระป๋องวางไว้ที่เดิมก่อนลูก เดี๋ยว ใครจะเป็นคนเก่งที่เอากระป๋องวางไว้ที่เดิม เอากระป๋องวางไว้ก่อน เอาวางไว้บน ใช่วางไว้ที่เดิมครับ โอเคเก่งมากมาเอาสีปืนสีฟ้ามา ปุนสีฟ้า เอาน้องอยากเล่นตรงนี้
อะไร
นั่นคืออะไรครับ
กระหล่ำ
ฮะ
กระหล่ำนั่นกระหล่ำนั่นกระหล่ำ
กระหล่ำคืออะไร
กระหล่ำ
อะไรคือกระหล่ำ เอาบ๊ายบายหน่อย บ๊ายบายหน่อย บ๊ายบายนะเต้นหน่อยนะเต้นจะเอาของไปเก็บแล้วบ๊ายบายครับ บ๊ายบายครับปุนปุน ปุนครับ
อะไรอะไร
บ๊ายบายก่อน บ๊ายบายก่อนแล้วจะให้ดู บ๊ายบายก่อน
ดูของมือจุมือจุมือ
นั่นแหละ บ๊ายบายก่อนแล้วจะให้ดู จุ๊บด้วย บ๊ายบายบ๊ายบายก่อน
บ๊ายบาย โอเค
โอเค